นี้
กับบ่อยู่
แม่ไม่อยู่
บ่แม่กับบ่อยู่พ่อกับบ่อยู่คือกัน
อันนี้ทั้งโอ้โห
อยู่ตาตากับยายนี่แหละอยู่นี่
เรากินนมอย่างเนี่ยคือได้ยินข่าวว่าอันแม่ชงนมแบบ
เออ
เอานมคนเลี้ยงหลานแม่นบอใส่
แม่แม่
แม่เฮ็ดจังได
นมมัน นมมะลินะ
น้ำตามาลีแหละ
นมตามาลี
เนี่ย
มีกระป๋องเหลือบ่แม่มันเป็นจังไดเฮ้ยคุณตามีหลักฐานด้วย นี่เราอยากรู้จริงๆอ๋ออันนี้หมดแล้ว
เออ
หมดแล้วหมด
ชาลีมานี่อุ้ยชาลีถึงกับร้องไห้ หมดแล้วมีจักกระป๋องเหลือจักกระป๋อง
จ้ะ บ่เหลือแต่ของเลย
บ่เหลือจักป๋องแล้วมื้ออื่นสิเอาอย่างเลี้ยงหลานปกติ
แม่น มือมืออื่นปกติ กลับไปเส้นก็มาไว้
ไปเซ็นเขามาเพิ่นให้เซ็นอยู่บ่ซุมื้อนี่
แล้วมือ มืออื่นจะไข่จังสี่นะเพราะว่ามืออื่นก็สิพ่อสิได้ ที่สหาสิจังสี่ก็ได้
โอ้แล้วตากับยายมีตังใส่บ่ซุมื้อนี่
ใช่ บ่แล้ว
มีเงินมีเงินติดถงบ่ซุมื้อนี่
บ่มีจักบาท
บ่มีแล้ว
อืมเนี่ยจับมือนะคนนะมาดูคลิปนี้นะแบบ ต้องใช้ใส่น้ำเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวลอง
บ่ต้องให้มันหวานหลาย
เออมันเป็นน้ำ
แค่ได้กลิ่นนม
เออมันเป็นน้ำน้ำที่เป็นแบบ เฮ้อ
มันบอกบ่ถือออกมันน้ำค่อยๆ
ว่าว่าถือบ่ตา โอเคงั้นวันนี้งั้นวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องดิวช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะ ช่วยเหลือเบื้องต้นให้คุณตาคุณยายมีความสุขวันนี้นะครับวันนี้ก็เดือน เมษาจะเข้าพฤษภาแล้ววันนี้วันที่ยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดนะคะวันนี้พี่ดิวก็จะ เดี๋ยวพี่ดิวจะเป็นเจ้าชายวิเศษมาเสกให้คุณตาคุณยายมีความสุขนะครับงั้นเราไปเอาของกันเย้ <laughs> คุณยายยังไม่รู้เลยว่ามีของอ่ะคุณยายร้องไห้แล้วอ่ะ แต่คุณยายชงนมแล้วคุณยายคุณยายซิมซิมตลอดป่ะ
บ่มี
บอซิม
ห้าลังเทียกับที่มันตัวว่า มันสิหลายเกินให้มันสิน้อยเกิน ถ้าเป็นผมผมก็
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าทุกหลายแล้วตอนนี้
ห้าสิบเก้า
เดี๋ยววันนี้จะปลดความทุกข์ให้สักหน่อยหนึ่งนะครับตาชาลีไปเอาเดี๋ยวไปเอาของมาให้นะครับคุณยาย ครับ
เออ
และตอนนี้นะครับพี่ดิวก็มา ซื้อนมนะครับ เหมานมนะครับทุกคนคลิปนี้แบบ มีความรู้สึกแบบ น้ำตาไหลมากเลยครับซื้อไข่ไก่ไปให้คุณยายนะครับแล้วก็ซื้อแพมเพิร์สซื้อมาม่าปลากระป๋องนะครับเบื้องต้นนะครับให้กับ เด็กๆนะครับเด็กแฝดแล้วก็หลานคุณยายนะครับคุณยายกับคุณตาเก่งมากๆนะครับที่เลี้ยงหลาน ซื้ออันนี้มาให้ด้วยตุ๊กตาไง ตุ๊กตาโอ้แสบตา ทั้งแสบตาทั้งจะร้องไห้ทุกคน เคยเล่นตุ๊กตาไหมเอ่ย เห็นเป็นเด็กแฝดไงดิวก็นี่ตุ๊กตาตัวเล็กนะเอาเปล่า เอาไหมครับ เอาไหมครับ <laughs> อ่ะ
อ่ะคนละตัว
อ่ะพี่อินแกะแกะให้น้องอ่ะกอด
หนูเอาสีอะไร
คนละตัว
หนูรู้จักไหมสีไหน อันนี้สีน้ำตาล
น่ะน่ะเย้เอ้ยดีใจดีใจ ดีใจ
ดีใจเขาบ่เคยมีจักเที่ยหรอก
เฮ้ย
เลยนี่
น่ารักอ่ะ
ไอ้อ่ะ อนุก่อนเลย
นี่
เอาลูก
กอดเอาเลยครับกอดเอาเลยครับโอเค อ่ะคนละตัวกอดครับ กอดได้ไหม กอดได้ไหม ชอบไหม เขายังพูดไม่ได้นะครับ
พี่แกให้
ตุ๊กตาวันนี้ก็ได้ช่วยเหลือคุณยายนะครับดีใจนะ
นี่
มีนมมีไข่ไก่ด้วยนะยายมีไข่ไก่พร้อม
อ่า อ่า
นะครับไม่ต้องบ่ต้องกินนมข้นเหรอเด้อ
อ่า
เดี๋ยวจะมาช่วยเหลือบ่อยๆนะคุณยาย
อ่าขอบคุณค่ะ
คาดว่านมน่าจะได้หลายเดือนนะครับ เพราะว่า
กลัวเหรอลูก
เห็นแปลกๆเขาก็ได้นี่ถอย
กินนม
นี่นี่นี่มาพี่มาพี่มาพี่
กินไหม อ่ะ
ให้ตัวผู้ใหญ่ก่อนอ่า
ขอบคุณครับ
โอ้
ครับ
ครับ
มามานี่นี่นี่
อร่อยไหม
เอาปากบอก
เอานมไปเอานมไปลูกเด้อ
อร่อยปะ
หนูก็อยากกินเหรอ
อร่อยไหม
หนูดูดหลอดเป็นยังครับเขาดูดหลอดเป็นยัง
เป็นอยู่ครับ
เป็นอยู่
ดูดหลอดเป็นเหรอเขามองด้วยนะ อยากกินเหรอ
คันเราเห็นแล้ว บ่ยอมต้องได้กินจนได้
ต้องเลยกินเหรอ
ครับ
อุ้ยสงสัยอุ้ยเขามองอ่ะ
กินไปแล้วเก่งอ่ะ
อะไรครับอยากกินนม พี่มาดูมาดูนี่
กลัวกลัว
นี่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  เอากล้องมานี่ครับนี่ อ่ะนี่ครับ
ขอบคุณครับครับ
ยี่ครั้งแรกได้กินนมรสชาติใหม่
อร่อยครับ
อร่อยเอ้ย โหลูก พี่อินเจาะให้น้องหน่อยนี่
ได้
คนนี้ อ่ะ นี่ครับ โห
เอ็นกินไปแล้วเก่งจังเลย
มาเห็นพัดลมคุณยายอีกน้ำตาร่วงเลย คุณยายมันจะช็อตไหมเนี่ย โอเคครับอ่ะโอเค
อ่ะของหนู
เดี๋ยวรอบหน้าซื้อพัดลมมาให้เพิ่มเนาะพัดลมมันพังแล้วอ่ะ
นี่
อืม อืม ได้กินนมแล้วทุกคน
โอ้ยเก่ง ดูดแล้วปุ๊บ
แล้วก็
ดูด
อันนี้นะครับ เดี๋ยวคุณยายไม่รู้ อันนี้เป็นข้าวสารนะคุณยาย
ค่ะ
เนี่ยข้าวสารผมซื้อมาให้
อ่า
ข้าวสาร เนี่ยข้าวสารกินได้หลายเดือนเยอะตา ตาก็เอาแบบ ค่อยๆแกะทีละถุงเยอะ
ค่ะ
เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ข้าวสารแล้วก็ อ่าอะไรนะ คุณอินแฟบหรอ ไฟฉายเหรอ
ไม่ใช่ใช่เผื่อไฟดับเผื่ออะไร
โอ้ พี่อินซื้อไฟฉายให้คุณยายด้วย มีไฟฉายด้วยเผื่อไฟดับนะครับเลี้ยงหลานเก่งมากเลยเนาะพี่อิน
เฉิน ครับผม
คุณยายกับคุณตาก็เป็นคนต้นแบบนะครับ ที่ ยังรักหลานเลี้ยงหลานดูแลหลานนะครับ แม้ว่าตัวเองจะแก่ชราแล้ววันวันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้ดีใจเนาะยายดีใจป่ะตา
ดีใจ
ดีใจนะส่วนที่เหลือเดี๋ยวน้องดิวติดต่อมาแล้วก็เดี๋ยวเอาส่งของมาซอยสมทบเด้อยาย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครั
<laughs> ยายอวยพรให้
บ
ค่ะ
ให้ให้นะครับ
อ่าขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อให้เจริญเจริญลำลำรวยๆเด้อ
เออให้อยู่ดีมีแห้งให้ลำลำรวยๆคือก้อนเก่าเด้อล่ะเด้อ
ได้ทุกข์ยากคือคือตากับยายก็
ตุ่มพี่ตุ่มน้องคนที่ยากจนคือยายเด้อ
เอา
ยายน่ารัก เดี๋ยวมีมีอย่างเดี๋ยวหล่าแบบม้า
ค่ะ
บ่ไก่กันดอก
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณหลายๆโอ
ไปแล้วไปแล้วนะไปแล้วนะ
้ย